พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ การที่คนเราได้เอื้อนเอ่ย กล่าวคำข้างต้น ถือเอาพระพุทธเจ้า เป็นสรณะ การถือเอาพระธรรมเป็นสรณะ การถือเอาพระสงฆ์เป็นสรณะ ทั้งสามอย่าง ถือว่าเป็นสรณะอันสูงสุด เป็นสรณะที่ นำพาจิตใจของเรา เป็นที่พึ่งพาจิตใจของเรา นำเรา ให้พ้นออกจากห้วงแห่งความทุกข์ นำเราไปสู่พระนิพพาน การรำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า การรำลึกถึงคุณพระธรรม การรำลึกถึงคุณพระอริยสงฆ์ เรานำมาใช้ในชีวิตของเรา ในการเดินทางของเรา เดินทางในสังสารวัฏ อันนั้นมันเป็นเรื่องที่ยาวไกล แต่การดำเนินชีวิตที่เรายังเป็นอยู่ เรา ย่อมใช้ พระรัตนตรัยทั้งสามอย่างนี้ เป็นเครื่อง รักษาจิตใจ เป็นเครื่องมือเป็นอุปกรณ์ ในการปลอบประโลมจิตใจในยามที่เรา มีความทุกข์ยากในยามที่เราท้อแท้ ใช้ในการปลุก จิตใจของเรา ให้มีความกระฉับกระเฉงมีความฮึกเหิม ในการที่จะต่อสู้ดิ้นรน ในการเดิน ทางในการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน ใช้พระรัตนตรัย โดยเฉพาะพระธรรม ใช้ในการรักษาจิตใจ ใช้ในการขัดเกลาจิตใจ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้ ย่อมเกี่ยวกับ จิตใจ โดยรวมคือรักษาจิตใจ คนเราทุกคน เมื่อ ประสบกับความทุกข์ ประสบกับสิ่งที่มันเข้ามาในชีวิตของเรา ในยามที่เราหาทางออกไม่เจอ เพียงแต่เราตั้งสติ รำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย รำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า รำลึกถึงคุณพระธรรม รำลึกถึงคุณพระสงฆ์ ตั้งสติ ของเราให้ดี รับเอาความเย็นกายเย็นใจ รับเอาบุคคลหรือ สิ่งอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นเครื่อง ระลึกถึง รำลึกถึงคำสอนของท่าน เราจะใช้อันใด มาปลอบประโลมจิตใจในยามที่เราทุกข์ยาก เราจะใช้อันใดในการรักษาจิตใจที่มันบอบช้ำ เราจะใช้อันใดในการส่งเสริม จิตใจของเราที่ประกอบความสุขและมีคุณงามความดีเกิดขึ้น เราใช้หลักการ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความหลากหลาย นานับประการ ธรรมที่เป็นหัวข้อใหญ่ คือ สติสัมปชัญญะ คือการระลึกรู้ เมื่อระลึกรู้แล้วใช้สติปัญญา ในการแก้ไขปัญหานั้นๆ ปัญญาของเราไม่เพียงพอ เราก็เอาภูมิปัญญาของครูบาอาจารย์ เราเอาภูมิปัญญาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นำมาขบคิด ถ้าเรายังคิดไม่ออก เราก็ยังใช้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในข้อของขันติคือความอดทนอดกลั้น เพื่อให้ใจของเรามีแรงต้านทานต่อความทุกข์ที่มันถาโถมเข้ามา ความทุกข์อันยิ่งใหญ่ของคนเรา ที่หนักหนาสาหัสสากันจริงๆ คือการที่เราจะต้องจากโลกมนุษย์นี้ไป ในภาษาง่ายๆคือการ ละสังขาร หรือตายจากโลกมนุษย์นี้ไป เป็นการเสื่อมสภาพที่ถือว่าขั้นรุนแรงที่สุดไม่สามารถดำรงธาตุขันธ์อยู่ไว้ได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมีความกลัวเกรงที่สุด มีความหวาดประหวั่นพรั่นพรึงที่สุด ทุกข์ที่สุด ก็คือต้องพลัดพรากจากทุกสิ่งทุกอย่างไป เราใช้อะไร เป็นเครื่องประกอบอันนั้น เราใช้อะไร ในการที่จะจูงจิตของเราไป เราพยายามตั้งสติ ที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะ พยายามระลึกถึงคุณของ พระพุทธเจ้า รำลึกถึงคุณพระธรรม รำลึกถึงคุณพระสงฆ์ ตั้งสติของเราให้ได้ ยามที่เราทุกข์ยากลำบาก เราก็พยายามตั้งสติให้ของเราให้ได้ ทางสายกลางของแต่ละคน ย่อมมีความ แปลกแตกต่างกันไป ในคนอื่นมองทางสายกลางของอีกคนหนึ่งอาจจะถือว่าหนักไป ในมุมมองของเราอาจจะมองว่าคนคนนั้น เบาเกินไป มีความแตกต่างกันไปในแต่ละคน ทางสายกลางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านหมายถึง ทาง ที่เราเดินตรง เข้าไปสู่ความพ้นทุกข์ ไม่หย่อนไปตาม ความต้องการของตนเอง ที่หนักไป ที่เรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค หรือตามจิตใจของตนเอง ไปในทางที่ กามสุขานุโยคเอาความสะดวกสบายจนเกินไป หรือ จิตใจหมกมุ่นอยู่ใน กามสุขจนเกินไป อันนี้ก็ท่านก็ให้ใช้ทางสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา เรามองดูทิศทางอันไหนที่มันพอเหมาะพอดี ที่ไม่ตามใจของเรา ในทางที่ทุกข์บีบคั้นตนเองจนเกินไป หรือปล่อยปละละเลยจนเกินไป ให้จมหมัก อยู่กับความสนุกสนานความรื่นเริงจนเกินไป แต่เราก็ยังมีความรื่นเริง ในจิตใจของเราได้ในทางของ สายกุศล ในทางของบุญในทางของกุศล เพื่อที่จะจูงจิตของเราออกจากทุกข์ เมื่อจิตใจของเรามีความ ตั้งมั่นพอแล้ว มีความสงบเพียงพอแล้ว ท่านก็ให้มองนึกถึงว่า ในโลกมนุษย์นี้ ในสังสารวัฏนี้ มีความสุขน้อย มีความทุกข์มาก เรามาพิจารณากันดูว่าเป็นจริงอย่างนั้นหรือไม่ เราค่อยๆคิดดู ไม่ใช่คิดจนเลยเถิดเลยแดนไปให้ตนเองเศร้าใจเกินไป เราก็ต้องใช้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปลอบประโลมจิตใจ ปลุกจิตของเราให้มีความเข้มแข็งที่จะรับ เอาความเป็นจริงของโลกมนุษย์นี้ให้เราได้รับรู้ ความทุกข์ของเรา ย่อมเกิดจากตัวตัณหาคือความต้องการที่มันมากเกินไป ความไม่พอดี ความอยากที่ไม่พอดีย่อมนำความทุกข์มาให้เรา การที่เรา จะระงับยับยั้งหรือรู้เท่าทันทุกข์อันนั้นได้ ถ้าเราดับเราก็ต้องมาดับ ความทุกข์ที่ต้นเหตุ โดยอาศัยเอาทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านปูไว้ ที่เรียกว่าอริยมรรคมีองค์8 โดยสรุปก็คือใช้ ศีล ใช้สมาธิ ใช้ปัญญา ในการที่จะแก้ไข ปัญหาอันใหญ่ยิ่งที่เกิดจากความทุกข์ ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้แก้ปัญหาตั้งแต่ปัญหาเล็กๆ ไปจนถึงปัญหา อันใหญ่หลวงที่เราต้อง ไป กำจัด ต้นเหตุของปัญหาที่เรียกว่าตัณหา เพื่อที่จะนำพาจิตใจของเราออกจากทุกข์ไปสู่ทางแห่งความสุข ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ท่านเรียกว่าพระนิพพาน เราอาจจะมองว่า สิ่งที่ ได้ยินได้ฟังมันเป็นเรื่องที่ยาก เกินมนุษย์มนาที่จะ สามารถ นำพาจิตของตนเองไปได้ อันนั้นก็ถือว่าเป็นการบั่นทอนกำลังของตนเองจนเกินไป ถ้าเราใช้ธรรมของพุทธเจ้ามาคิดมาคบคิด เราก็จะพึงคิดว่าเราสามารถที่จะเป็นไปได้ เราสามารถที่จะกระทำได้ เราสั่งสมบุญบารมีของเราไปที่เรียกว่าบารมี ทั้ง10ประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บารมีทั้ง10ประการนั้น เราก็เอามาคบคิด การที่จะเรียนรู้ในภาคทฤษฎีนั้นไม่ใช่เรื่องยากเย็นจนเกินไป เรารู้แล้ว เรานำมาคบคิดทำความเข้าใจ เมื่อเราทำความเข้าใจแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติ ทำไปแล้ว ผ่อนคลายความทุกข์ออกจากใจเราได้หรือไม่ หรือเรายังมีความทุกข์นั้นอยู่ เราก็พิจารณาโดยใช้ภูมิปัญญา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาประกอบไว้ตลอด การรำลึกถึงคุณพระรัตนตรัย จึงมีประโยชน์กับเราอย่างมหาศาล เมื่อเกิดประโยชน์แล้ว เราได้มาคิด เรานำมา แก้ไข เรานำมาปฏิบัติ แก้ไขปัญหาต่างๆ จนปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือทุกข์ ที่ต้องจากโลกมนุษย์นี้ไป เราก็นำมาใช้ เพื่อสร้างภูมิปัญญาของเราสั่งสมบารมีของเรา จนกว่าเราจะเข้าสู่กระแสพระนิพพาน โดยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระธรรม มีพระอริยสงฆ์เป็นธงชัยของเรา เป็นที่พึ่งพาจิตของเรา ออกจากสังสารวัฏนี้ไปสู่พระนิพพาน การที่ได้ มา เล่า การที่ได้ มาพูด ถึง ธรรมะที่เราได้ยินได้ฟังในวันนี้ ถ้าเรานำมาคบคิด เมื่อมาคบคิดแล้ว นำมาตั้งสติ นำมาสร้างสัมปชัญญะ ในตัวในตนของเราที่เรียกว่าจิตเรา ย่อมนำพาจิตเรา ไปสู่เส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ เราทุกคนสามารถไปสู่เส้นทางนั้นได้ถ้าเรา มั่นใจมีความตั้งใจ โดยมี พระรัตนตรัยเป็นธงชัยของเรา เราคิดไว้อย่างนี้เสมอ แล้วค่อยๆก้าว ค่อยๆเดินไป สั่งสมกำลังจิตของเรา มีปัญหาในชีวิตประจำวัน มีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เรารำลึกถึงท่านแล้วเอานำพาของ ภูมิปัญญาของท่าน มาแก้ไขปัญหา มา สร้างกำลังใจ มาปลอบประโลมจิตใจ หรือสร้างจิตใจของเราให้มีความ ฮึกเหิม พร้อมที่จะแก้ไขปัญหา พร้อมที่จะต่อสู้กับชีวิต ที่อุดมไปด้วยความทุกข์อันนี้ เราทุกคนสามารถคิดได้ สามารถฝึกฝนตนเองได้ เป็นไปได้ทุกคน เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร ให้เป็นมานะ มีการเปรียบเทียบกันเกินไป อย่างนั้นก็เป็นปัญหาสำหรับเรา เราค่อยๆเดินของเราไป เราค่อยๆพิจารณาและแก้ไข ในจิตในใจของเราไปเรื่อยๆ จนกว่าความสำเร็จนั้นจะมาถึง เราก็คิดไว้เรื่อยๆ แม้ชาตินี้ไม่สำเร็จ เราก็จะเดินทางไปเรื่อยๆ ขอเอาจิตใจของเรานี้ฝากไว้กับคุณพระพุทธพระธรรม แม้การเดินทางของเราขอให้ได้พบกับครูบาอาจารย์ ขอได้พบกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะ นำพาเป็นผู้นำของเราเป็นเหมือน ต้นบุญต้นแบบของเราในการ ใช้ชีวิตของเราในการประพฤติปฏิบัติของเรา เรามี คุณพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งพิง เป็นสรณะที่เรียกว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ กระทำการอันใด ย่อมประสบกับความสุขความเจริญ กระทำการอันใดย่อมประสบกับความสำเร็จ ความสำเร็จจะพึงมีกับเราทุกคน ขอความสำเร็จในบุญในกุศล ขอความสำเร็จในการเดินทางในการพบผ่านกับความสุขออกจากห้วงแห่งทุกข์นั้นได้ จนเข้าถึงกระแสของพระนิพพาน ขอความสำเร็จอันนั้นจงมีแด่ บรรดาสาธุชนทุกท่าน สวัสดี